แต่ว่าตำรวจกำลังจะมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็มาเจอกับติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กมาทักทายทุกคนนะคะ ตอนสายๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีทั้งแดดนะ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ทุกคน วันนี้ติ๊กก็มาทักทายนะคะ แล้วก็มาสวัสดีนะคะ แล้วก็ มาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปติ๊กนะคะ ติ๊กไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็หลายวันเลยนะคะ ทุกคนไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็หลายอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะขายของดูลูกนะคะทำงาน รับ งานมาบ้างนะคะ แล้วก็ จิปาถะเลยนะคะ เพราะว่าต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกนะคะ แล้วก็หลานอีกนะคะ ทุกคนตอนนี้ติ๊กก็พยายามทำอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้เนาะให้ได้เงินเข้ามาจุนเจือกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ปลูกผักด้วยนะคะ ขายผักปลูกผักไปขายตามตลาดนัดบ้างนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ติ๊กมาเจอทุกคนนะคะ แล้วก็อยากจะมาพูดคุยนะคะ แล้วก็ กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ติ๊กก็อยากจะได้กำลังใจอยากนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝาก ก็คือฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ให้ติ๊กด้วยเนาะยังไงเข้ามาดูแล้วก็ขอกำลังใจตรงนี้นะคะ นิดๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กนะคะ ติ๊กก็ทำคลิปมา1 ปีกว่าแล้วนะคะ ทุกคนทำให้ติ๊กได้ช่วย ความเหงาช่วยบรรเทาความเครียดนะคะจากที่ติ๊กดูแลลูกนะคะตั้งแต่ของขวัญนะคะตัวน้อยลูกคนที่2ลูกสาวนะคะ
ฉันกลัวว่าถ้าเกิดฉันกลับไปกับพ่อ คุณพ่อจะทำร้ายนายอะ
ตั้งแต่คลอดจนถึงตอนนี้เขาขวบ8 เดือนแล้วนะคะตอนนี้เขาโตขึ้นมากๆ
แต่ที่ฉันกลัวไปมากกว่า
แล้วเขาก็
ฉันกลัวว่าฉันจะไม่ได้เจอนายอีก
น่ารักด้วยแล้วก็เก่งด้วยนะคะนี่ค่ะลูกสาวติ๊ก
คุณพ่ออาจจะขังฉัน หรือว่าส่งฉันไปเรียนเมืองนอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยเล่บ๊ายบา
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ได้ที่ฉันได้อยู่กับนาย
ย บ๊ายบายนี่ค่ะ นี่ก็เป็นลูกสาวของติ๊กนะคะ ทุกคนก็เริ่มโตแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็กินเก่งนะคะ แล้วก็เริ่มนะคะ รับรู้นะคะ สิ่งที่แม่พูดเริ่มทำตามนะคะ แล้วก็อยากรู้อยากเห็นนะคะ อยากไปไหนด้วยนะคะ แล้วก็ติดแม่มากๆนะคะ ทุกคนช่วงนี้ติ๊กก็ทำแปลงผักรดผักอยู่นะคะ แต่ว่าติ๊กก็ไม่ได้ลงเนาะเพราะว่าอาจจะยุ่งๆอยู่นะคะ บางครั้งติ๊กก็ต้องไปตื่นไปนะคะ ขายของแล้วก็ไปซื้อของตามตลาดด้วยนะคะ ตอนเช้านะคะกว่า เพราะว่าไม่อยากให้ตอนเช้าก็ต้องรีบไปนะคะ เพราะว่าตัวน้อยเขาจะต้องตื่นมาแล้วเขาก็ร้องไห้ตามนะคะ ก็ติดแม่มากนะคะ ทุกคน ก็ยังไงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ ฝากนะคะ กดแชร์กดไลค์นะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ติ๊กได้ทำมาไม่ว่าจะการปลูกผักนะคะ
ไม่ได้คิดว่ามันแย่นะ
ที่ติ๊กบอก
ถ้าเกิดฉันย้อนเวลากลับไปได้
ไปในคลิปนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนหรือ
ฉันก็ไม่ขอแก้ไขอะไรทั้งนั้น
เพื่อนๆที่เข้ามานะคะ เปิดคลิปดูคลิปของติ๊กก็เข้าไปดูได้นะคะอาจจะยังไม่
ไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ
มันจะร้ายหรือว่าดี
เหมือนคนอื่นเขาเนาะในการลงคลิปแต่ติ๊กก็พยายามทำนะคะแล้วก็ทำด้วยมือตัวเองแล้วก็มาแบ่งปันนะคะอาจจะ
มันก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ฉันก็ดีใจนะ ที่ฉันได้เจอนาย
สำเร็จบ้างหรือไม่สำเร็จบ้างนะคะ เห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้าง แต่เราก็ลงมือทำแล้วเราก็มาแชร์ให้กับทุกคนได้รับรู้นะคะ ได้ดูด้วยนะคะ
แล้วนายล่ะ
วันนี้ติ๊กก็มาทักทายกับทุกคนแล้วนะคะยังไงนะคะ
นายมีความสุขไหม ที่นายได้อยู่กับฉัน
เดี๋ยวคลิปหน้าติ๊กจะพาทุกคนไปดูแปลงผักของติ๊กนะคะ ว่าติ๊กลงอะไรไปบ้างเนาะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ